สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ 7 มกราคมครับบอลมีเตะไม่ค่อยเยอะครับ ผมคัดเน้นๆมาให้ทั้งหมด 3 คู่ครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านนิวคาสเซิล คู่ที่2ครับเป็นทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านปอร์โตคู่ที่3ครับเป็นทางด้านชิวาสปอร์ตครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านเบซิกตัสก่อนจะไปรับชมรับฟังครับฝากกดถูกใจกด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเราส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียวสามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมแจกเสื้อกีฬาพรีเมียมกระเป๋านาฬิกาลำโพงและอื่นๆอีกมากมายครับให้กับสมาชิกภายในกลุ่มใครสนใจครับจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นศึกคาราบาวครับคู่ระหว่างทางด้านอาร์เซนอลครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านนิวคาสเซิลคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 3ตรงครับที่สนามเอติฮัดสเตเดียมแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อ1ลูกสถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับอาร์เซนอลครับชนะ 2 ครับนิวคาสเซิลชนะ 2 และเสมอกันไป 1 เกมนัดล่าสุดครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไปที่4-1วันนี้ครับอาร์เซนอลครับมาในแผน 4-3-3 ครับมีทางด้านทอสซาครับนูนเยสครับวานเนลี่ครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านนิวคาสเซิลครับมาในแผน 4-3-3 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านโกดอนครับอีซัคครับแล้วก็เมอร์ฟี่ครับยืนเป็น 3 ประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตู ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอไบรตันมาแบบสุดมันครับที่1-1 ส่วนด้านนิวคาสเซิลครับชนะทั้งหมด 5 เกมครับนัดล่าสุดครับออกไปเฉือนเอาชนะสเปอร์มาได้ที่2-1วันนี้ครับเจ้าบ้านครับงานเข้าอย่างแน่นอนครับล่าสุดครับรายงานจากสื่อต่างประเทศครับว่าทางด้านเบนไวท์ครับซาก้าครับฮาวเวตครับแล้วก็วานเนลี่ครับอดลงช่วยทีมครับยาวนานถึง 1-2 เดือนครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บครับและนัดต่อไปครับต้องเจอกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เพิ่งเสมอกับลิเวอร์พูลมาแบบสุดมันครับในเมื่อคืนที่ผ่านมาถือว่าวันนี้อาร์เซนอลเจองานหนักอย่างแน่นอนครับส่วนด้านทีมเยือนครับวันนี้ครับแนวรุกครับพร้อมทั้ง3ตัวครับ3ประสานครับโกดอนอีซักเมอร์ฟี่ครับน่าจะยืนเป็น3ประสานในแดนหน้าอย่างแน่นอนครับวันนี้น่าจะจัดชุดเต็มลงกันทั้งคู่กับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าทีมเยือนครับน่าจะสู้ได้สบายๆครับน่าจะมีถึง120นาทีอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-1 หรือไม่ก็ 2-2 คู่ที่2ครับเราไปที่ศึกโปรตุเกสลีกครับคู่ระหว่างด้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปอร์โตคู่นี้ครับเตะกันตอนตี 2:45 ครับเป็นสนามกลางครับที่เมืองจาการ์ตาแฮนดิแคปครับเปิดไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนชนะ 2 ปอร์โตชนะ 2 และเสมอกันไป 1 เกม นัดล่าสุดสปอร์ติ้งลิสบอนครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-0 วันนี้ครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับมาในแผน 4-4-2 มีทางด้านเกลคีเลสครับกับลิมเกาครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนด้านสปอร์ติ้งลิสบอนมาในแผน 4-2-3-1 มีทางด้านอาเกโรวาครับยืนเป็นหน้าเป้า และมีทางด้านฟังโก้กับเปเป้ครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุก ฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับชนะ 3 เสมอ 2 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอวิตอเรียกิมาไลมาแบบสุดมันครับที่ 4-4 ส่วนด้านปอร์โต้ครับชนะ 4 เสมอ 1 นัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มมาวิต้าไปที่ 4-0 คู่นี้ครับสูสีกันมากครับทั้งฟอร์ม 5 นัดล่าสุดครับแล้วก็สถิติการเจอกันครับวันนี้ครับเจ้าบ้านและทีมเยือนครับตัวเจ็บพอๆกันครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับถึงแม้วันนี้จะเป็นแค่บอลถ้วยครับแต่ผมว่า 2 ทีมน่าจะเต็มที่กันอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับไม่ได้เตะในบ้านสปอร์ติ้งลิสบอนครับออกไปเตะที่เมืองจาการ์ตาครับเป็นสนามกลางมันเลยไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันครับคู่นี้ครับน่าจะออกได้ทั้งหมด 3 หน้าครับผมเลยให้มองไปทางด้านกำแพงดีกว่าครับน่าจะทำกำไรได้อย่างแน่นอนพอคู่นี้เจอกันทีไรครับยิงกันเยอะทุกเกมสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 2-2 หรือไม่ก็ 3-3 ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ศึกตุรกีครับคู่ระหว่างทางด้านชิวาสปอร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบซิกตัสคู่นี้ครับเตะกันตอน 5 ทุ่มตรงครับที่สนาม BG กรุ๊ปไอรูนสเตเดียมแฮนดิแคปเปิดไปที่เจ้าบ้านครับต่อเสมอ สถิติการเจอกัน 5 นัดล่าสุดของ 2 ทีมครับชิวาสปอร์ตครับชนะ 2 ครับเบซิกตัสชนะ 3 นัดล่าสุดครับเบซิกตัสครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่2-0 วันนี้ครับชิวาสปอร์ตครับมาในแผน 4-2-3-1 ครับมีทางด้านเลมานัสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับและมีทางด้านโลลิเกสครับกับบาซายืนเป็นซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกส่วนด้านเบซิกตัสมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับมีทางด้านกิมบมบิเล่ครับยืนเป็นหน้าเป้าและมีทางด้านมูซีครับกับซีวาครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมรุกฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านชิวาสปอร์ตครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดครับออกไปเสมอแซมซันสปอร์ตแบบไม่มีสกอร์ครับที่0-0 ส่วนด้านเบซิกตัสครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดครับออกไปยันเสมอลิมเซนสปอร์ตมาที่1-1 วันนี้ครับทีมเยือนครับตัวเจ็บเยอะมากครับแล้ววันนี้ครับเป็นบอลถ้วยครับคงไม่น่าเสี่ยงเอาตัวหลักๆลงครับเพราะถ้าเกิดมีตัวเจ็บขึ้นมาอีกครับทีมน่าจะแย่อย่างแน่นอนครับน่าจะเก็บตัวเอาไว้เล่นในลีกมากกว่าส่วนด้านเจ้าบ้านครับวันนี้ครับทีมพร้อมมากครับและกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับไม่สูงเกินไปครับเจ้าบ้านครับคงเบียดเอาชนะไปได้สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ 1-0 หรือไม่ก็ 2-1 ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับให้ไปทางด้านนิวคาสเซิลครับคู่ที่2ครับไปทางด้านกำแพงสูง3ลูกและคู่สุดท้ายครับไปทางด้านชิวาสปอร์ตได้เลยครับ ส่วนใครครับที่อยากได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว VIP สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ